สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังเรื่องเล่าความรักสองฝั่งโขงนะครับ รักต่างวัย มาย่ามเช้าบรรยากาศฝนตกนะครับ อยู่กาฬสินธุ์ และก็มีหัวหน้า สูงวัยไทยนะครับนะคุณลุงก็ได้อายุประมาณ เกือบเจ็ดสิบครับ ทักทายมาทางไลน์ผม ขอเล่าประสบการณ์ในการคบสาวลาวสดๆร้อนๆให้ฟัง สาวเปิดใจภายในอาทิตย์นี้เลยว่าซั่นนะครับนะ เล่าให้ผมฟังเลยก็ บอกผมไปเลยนะครับนี่ครับนี่ อ่าไม่ ไม่มีแทรกในไลน์หรืออย่างนั้นน่าจะบอกผมหรือ หรือยกเลิกเป็นเพื่อนนะครับนะเพราะว่าผมก็ ในการพูดคุยกันก็ถามซอกแซกอยู่ แต่ว่าก็ได้ความรู้ครับแต่ว่าเพิ่นก็จะเปิดเผยตัวตนเพิ่นเลย บอกผมขึ้นไปค้นหาโปรไฟล์ก็บ่ได้นะครับนะ เรื่องเพิ่นเล่าว่าแบบนี้นะครับนะ เพิ่นขอนัดสาวเพิ่นไปขอเฟซขอไลน์เสียเงินพันหนึ่งนำแอดผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ น้องรูปร่างหน้าตาสูงขาว นะครับวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ แต่ก็นัดเจอกันอยู่มุกดาหารนะครับ แต่ว่าน้องเพิ่นขอจากมากับหมู่สามคน มานัดเที่ยวห้างเที่ยวหยังกินนั่นกินนี่เลยแหละครับแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นอยากให้น้อง เขามาคนเดียว เขาก็อ่านเกมออกนะครับผมผมเบาได้เลยนะครับ เอ่อคุณลุงคิด คิดบ่ดีกับเขาแล้ว มาครั้งแรกอยากอยากให้เขามาคนเดียวนี่ท่านผู้ชมหรือ อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายได้ฟังได้ฟัง แบบนี้ก็คิดออกเลยว่าคุณลูกอยากมาแบบว่าอยาก อยากนัดเขามาเมียนดากเลยแหละครับเนาะ นี่แหละครับผมถามว่าคุณลุงคบกับ สาวได้จักมือแล้วได้สามสี่มือเว้าถูกข้อถูกใจ น้องเขาว่าอยากได้โทรศัพท์อยากได้นั่นได้นี่อยากได้ห้างอยู่เมืองไทยอยากมาเที่ยวห้าง อ่าพอคุณลุงได้ยินแบบนั้นก็นัดน้องเขาเออสามารถพามาได้โอนเงินไปให้น้องเขาพันหานะครับ เพิ่นในในในเพิ่นบอกผมนะ น้องเขากสิมาเจอกันอยู่หน้าด่าน นะครับ แต่ว่า คุณลุงกับผิดหวังนะครับคิดว่าน้องเขาจะมาคนเดียว พอเขามาสามคนคุณลุงเก๋อเลยนะครับนะ เฮ็ดหยังบ่เป็น นะครับบ่พาเขามานะผมก็ถามว่าคือบ่พาเขาไปก่อนแต่แค่ก็จะ มาบ่บ่บ่ถูกเป้าหมายเขาจะบ่ถูกเป้าหมาย นะสีหน้าสีตาน้องเขามาเห็นคุณลุงกะหน้าตาบ่สดชื่นคือการพูดคุยกันเพิ่นว่าก็เลยบ่อัน บ่ให้ขามเลย ก็เลยแยกข้างไปแยกข้างมันเลย ผมเลยวิเคราะห์ได้ว่าหนึ่ง ที่คุณลุงบอกกับผมว่าคุยกับแสดกับน้องนั่น บ่โทรวิดีโอคอล ส่งรูปให้เขาซื่อๆรูปอดีตสมัยใดแล้วนะครับนะ พอไปเจอหน้าตาจริงๆน้องเขาก็ สวยแหละครับ ในเมื่อคุณลุงที่ จีบเขาหรือจริงใจต่อเขาหรือสิเอาเขามาเป็นโกมิกิ๊กกันต่อยเขาเห็นหน้าวิดีโอคอลนะครับเนาะ อันนี้นัดเจอกันเนี่ยดีนะมันมีจุดที่ว่าเป็นแบบว่าเด่นน่ะ จังจัง จังขามมาจังเจอกันนะ เขาหาคุณลุงเป็นเกือบยี่สิบนาทีคุณลุงกะหัวเสียแล้วเพิ่นบอกอะ เขาเบิ่งรูปเขาเบิ่งรูป ไผกับโบแมนคุณลุงเลยก็เจอโทรศัพท์ย่างไปเกือบชนกันนะครับเนาะ เขาเห็นคุณลุง แบบนั้นเขาก็ คุณลุงบอกว่าเขาเห็นหน้าตาคุณลุงรูปร่างคุณลุงเขาก็สีหน้าสลดนั่นแหละครับมันบ่ตรงปก นะครับคุณลุงหกสิบกว่าปีก็ อ่าเอาถ้าสามารถตั้งเพศสามารถธนาทั้งเพศได้ อ่าคิดคิดว่าจะล่อเขามา อ่ากินหงกินหอยนี่ แต่ว่าเมื่อคุณลุงเจอเขามากับมูเนี่ยเขากันย่านเขาก็ต้องมากับมูนะครับครั้งแรกนะ คุณลุงบ่พอใจหาว่าเขาว่าบ่มาคนเดียว บ่ส่งค่ารถเขาซ้ำนะครับนะ เหตุแบบนี้เสียเลยนะครับ นะผมถามว่านั่นน้องคนไหนก็บ่บอกผมก็เลยบอกผมไปเลยนะครับนะผมถามว่า คุยยังไม่ทันรู้เรื่องเลยนะครับนะ คุยกันสามสิบนาทีบอกนัดน้องคนไหน ผมคันผมเดาถือเล่นนัดน้องที่สัมภาษณ์กับสาวคนหนึ่งแน่ๆเลย นะครับเพราะว่าน้องคนนี้บอกว่าอยากมาในเมืองไทย แต่ว่ามาต้องพาหมู่มา แล้วก็มาซื้อเครื่องซื้อของให้หนุ่มไทย support นี่แหละครับ เขาบ่บ่ถือ ผมคิดว่านะ เห็นก็เปิดใจรูปร่างหน้าตาเป็นเด็กดูดีเป็นสาวสวยหน้าตาจิ้มลิ้ม ทักแสดยอมเสียเงินซื้อ อ่า ไล่สื่อเฟซติดต่อแล้วก็คุยกันถือข้อถือใจภายในสามสี่มื้อนัดกันมา น้องเขาตกลงจากนัดมาคือน้องเขาตกลงเขาจะได้สิ่งของน้ำลูกนั่นล่ะเปื่อๆนัดมาก็เจอต้นในโทรศัพท์ แต่ว่าคุณลูกเหตุผิดพลาดนะครับนะคุณลูกก็จะได้เนื้อตัวเขาผมอ่านในคำบอกกับผมนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้มีโปรไฟล์ นัดเจอไผ่ดิขนาดทักแชทกับไลน์มาหาผมยังบ่มีโปรไฟล์เลยครับ บ่มีรูปหยังเลย พอแชทกับผมปุ๊บนี่ครับนี่ บอกผมหรือแคนเซิลผมก็บ่รู้นะครับเนาะ ผมก็คิดคือกันกับนี่แหละครับผมอยากให้ หัวหน้าสูงวัยไทยทั้งหลายมีความจริงใจกับสาวลาวและก็สาวลาวมีความจริงใจในการพูดคุยกัน ถ้านัดเจอเจอตัวกัน อ่าบ่ถือใจบ่ตรงโปรไฟล์บ่ว่าทางทางสาวหรือทางสูงวัยไทยบ่ตรงโปรไฟล์ก็ให้ เป็นคุณลุงเป็นหลานกันก็ได้ครับเป็นพี่เป็นน้อง กันก็ได้ บ่แม่นสิ บ่รู้เรื่องกัน หนีไผหนีมันเลยนะครับนะ ผมเคยนัดสาวลาวเลยครับสาวเปิดใจนี่นัดเกือบสี่หาคนพุ่น อ่าบางครั้งผมก็นัดเขามาเนี่ยบางครั้งเขากับขามมาทั้งผมแน่นะครับนะ มีน้องคนเดียวที่นัดมาบ่ได้เพราะอย่างว่าที่ครับ เขาบ่มีสำมะโนครัว เขาบ่มีบัตร นะครับ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเฮ็ดบัตรก่อนได้ที่ข้ามไปสิมากับยูทูบเบอร์สองคน ยูทูบเบอร์คนนี้ก็เป็นผู้หญิงถามเขาได้เลยว่าผมเคยนัดกับเขาบ่ กับสาวคนหนึ่งบ่นะครับเนาะ อยากมากินหมูกระทะอยู่ฝั่งไทยเขาจะมาเที่ยวไทย จริงๆเลยนะครับแต่ว่าเขามาบ่ได้เขา เขาเฮ็ดบัตรบ่ทัน สาวลาวบางคนเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดปียังบ่มีบัตรประชาชนนะครับนะ ให้นายบ้านต้องไปให้นายบ้าน ออกหนังสือรับรองยังให้บ่ฮู้แล้วบอกกับผมมือนั่นนะครับ เนี่ยที่เบ้าผมที่ผมบอกมาเนี่ยเกือบหกเจ็ดเดือนแล้ว มาเทียบเคียงกับคุณลุงนี่ ยุคนี้น้องเขามีบัตรขาวเขามาได้ นี่ครับ เขามีบัตรขาวถึงเขาจะอายุบ่ถึงสิบแปดเขาเฮ็ดบัตรขาวมาได้นะครับนะ เขามากับญาติพี่น้องเขาที่มีผู้ อ่าเป็นผู้ เอียงเลยเกินสิบแปดปีนะเขาก็ต้องมาน้ำกันได้นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำกว่าสิบห้าต้องมาในนามของอยู่ใต้ ของการปกครองของผู้ที่มีเป็นพ่อเป็นแม่คือเป็นลุงเป็นหยังนี่แหละครับนะ แต่ว่าหัวหน้าคนนี้เว้า สำเนียงก็ บอกกับผมเลยบ่อยผมเห็นหน้าตากับผมคิดว่า สีเทาคักอยู่ครับนะ นี่แหละครับผมจึงว่าสูงวัยไทยสิงเถาทั้งหลายด้วยความเคารพนะที่เรียกคำว่าสิงเถานี่มันเป็น สัญลักษณ์ของช่องผมแล้วครับบ่แม่นบ่นับถือกันเด้ครับนะ นับถือคุณลุงคุณปู่ทั้งหลายนั่นแหละ เวลานัดสาวมาเจอตัวผมเข้าใจว่า คนนี้เป็นข้าราชการเกษียณแน่นอนนะครับถึงมีเงินกล้านัดสาวมานะแต่ว่าเสียเขามาคนเดียวหรือหวังสิยังเขาบ่ฮู้ครับเขาอ่านออกนะครับเขาไม่ได้โง่นะครับนะ เหลี่ยมบ่ทันเนี่ยผมใส่คำคลิปนี้คำว่าสวสูงวัยหรือบ่บ่ทันเกมบ่ทันเหลี่ยมของสาวลาวซ้ำหน่อยนะครับนะ ท่านมีการศึกษารับปริญญาตรีรับปริญญาโทถึงเป็นครูบาอาจารย์กระซาง อย่าไปมองเขาว่าจบปเจ็ดปหกมเจ็ดมหกอย่าไปคิดว่าเขามีความรู้หน่อยนะครับนะฟังพุ่นนะเขาเรียนรู้ในโซเชียลในโทรศัพท์ เขาเกาเกมนะครับสาวลาวสาวไทยยุคโซเชียลเนี่ย ท่านที่ไปนัดเขามามาคนเดียวนะลูกนั้นลูกนะคนเดียวนะที่รักอย่างเสีย เขาก็บอกว่าเออมาคนเดียวพอเขามาสามคนนี่เจ้าหนีเขาเนี่ยมันบ่ถือนะครับเนาะ แล้วก็ผมถามลักไล่ใส่เลี้ยสักใส่ไล่เลี่ยงบ่ถือใจท่านท่านก็บอกผมแต่ท่านมาปรึกษาผมเรื่องหยังนะครับ นะครับนะ เนี่ยผมคิดว่าท่าน คุณลูกคนนี้น่าจะจีบสาวลาวมาเป็นสิบคนแล้วแล้วก็เบิดดากหลายแล้วนะ เฮ็ดแบบนี้โอ้ไปซื้อกินดีกว่าหัวหน้าผมบอกเลยนะครับนะอยากกินหอยหวานกันมีพฤติกรรมแบบนี้ผมบอกหลายๆคนแชร์ประสบการณ์มาเลยนะครับ ไปซื้อกินดีกว่า นะครับนะเสียเอาง่ามก็สาวเปิดใจก็ได้ เสียอายุหน่อยก็ดีก็ได้นะครับคันท่านข้ามไป นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ที่มาเล่าเรื่องเล่าผมฟังว่าเออ ตอนแรกก็เล่าดีนะครับเฮฟวี่เดี๋ยวลุงมี อ่าผมมีคำปรึกษาจังสันจังสี่มีเรื่องเล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์เนี่ย พอผมซักใส่อะไรเลี่ยงไปฆ่าแล้วปิดผมหนีผมเลยผมถึงมาเล่ากันฟังนะครับ จุดประสงค์ในการบอกในคลิปนี้เวลานัดสาวนะ อยากฟาดดากสาวอยากกินหอยหวานอ่อนๆนี่ ท่านอย่าไปเว้าแบบตรงๆอย่าที่ไปคิดว่าเขาสิบ่รู้ท่านนะครับนะ คำว่ามาคนเดียวนะนั่นนั่นสาวนี่เขาก็บ่อยากมาแล้ว เอ้ยมีจุดประสงค์ยังให้เฮาไปคนเดียวเขาคิดเด้ นัดเจอกันอยู่ฝั่งโขงหรืออยู่ฝั่ง อ่าถนนคนเดินสะหวันนะเขตหรือมุกดาหารหรือหยังไกแล้วแต่ครับเขาต้องมากับหมู่อยู่แล้วครั้งแรกนะครับนะ มันต้องสร้างความคุ้นเคยจักสองสามครั้งซะก่อนครับ นะครับแล้วก็อ่านนิสัยใจคอกัน อ่าสิไปคิดว่ามาทุ่มเงินให้เขาเขาสิ นั่นเขาเขาเปิดใจเขาไม่ได้ขายตัวผมบอกทุกคลิป เขาไม่ใช่สาวขายตัวคือจังแอด ช่องนึงก็ไปเว้าเลยนะ สาวเปิดใจเขา หาคน support หาคนเลี้ยงดูโดยที่ที่ไม่ได้เสียร่างกายอะไรเลยในท้องไว้นะครับนะ ถ้าบ่ถือใจกันดีๆถ้าบ่ อ่าถูกสเปคกันดีๆเขาบ่ยอมนอนน้ำแกล้วกันนะ โอ้ผมงึดหลายครับนะสิไปนัดสาวว่าฟาดดากแบบดื้อๆคบกันคุยกันได้บ่ถึงอาทิตย์ เห็นก็เป็นสาวเปิดใจเขาบ่ได้ง่ายนะครับนะเขาเปิดใจเขาฉลาดนะครับ เขาหลอกล่อท่านนะเหลี่ยมท่านบ่ถึงเขาดอก นะครับ เนี่ยผมจึงแชร์ประสบการณ์ให้สูงวัยไทยหลายๆคนฟังเลยครับนะ บ่แม่นสินัดเจอกันสิฟาดด่าเขาได้เลยบ่แม่นครับ สิ่งที่เขาอยากขามาหาท่านน่ะเขาอยากกินเขาอยากเบิ่งเมืองไทยเขาอยากเที่ยวไทย เขาจะได้สิ่งของเสื้อผ้าโทรศัพท์เงินทองที่ท่านมอบให้โดยที่บ่ได้เสียตัวหยังเลยนะ จุดประสงค์ของท่านอยากเอาเขามา นอนนำมานั่นมานี่โดยให้สิ่งของก็เล็กน้อยมันบ่ได้ครับนะจุดประสงค์บ่ตรงกันนะครับ ย้ำเลยนะครับสาวเปิดใจไม่ใช่สาวขายตัวนะไผไปบอกท่านแบบนั้นนะครับ นะครับเขานับถือท่านเป็นคุณลุงคุณพ่อ เป็นนับถือกันแบบ เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูบ่ได้นับนับถือท่านแบบแฟนนะครับนะมันเป็นไปบ่ได้อายุมันห่างกัน เขาอายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าสิมามักหนุ่มไทยอายุหกสิบ เจ็ดสิบ อ่า บางคนผมบอกถึงจุดนี้อ่ะ เอฟบีนั่นเด้เขาบอกว่าคบได้ถึงหกสิบ เจ็ดสิบคบแบบ support เรื่องการเงินนะครับ take care กันนะครับเลี้ยงดูส่งเสียโดยบ่มี พันธะใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาบอกน้ำเจ้าทุกมือทุกมือนี่เขาต้องการให้ท่านโอนเงิน support ทุกอาทิตย์ทุกเดือน โดยเขาสิบ่เสียหยังเลยนะครับแต่แต่แต่เนื้อตัวร่างกายเขาบ่ได้เลยแต่ท่าน เหลี่ยมบ่ทันเขาน่ะ นะครับด้วยความเคารพนะครับ คุณลุงทั้งหลายสิงห์เฒ่าไทยนะครับนะ นัดแบบนี้โอ้นะครับนะแต่บ่บอกผมผมอยากถามต่ออยู่ครับเนี่ยว่า ท่านมีความประสงค์อยากเอาเขามาฟาดด่ากับบอนัดเขาแบบนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ สาวลาวเปิดใจเขาไม่ได้ขายตัวนะครับนะเขาขายรูปร่างหน้าตาหาคน support บางคนเขามาเปิดใจ ดันตัวเองให้เป็นยูทูบเบอร์ให้เป็นแอดมินหาเงินตั้งโซเชียล นะครับนะ ทักทายก็ไปแซดแล้วว่าเขายังไงมันโมแมนครับ ยุคนี้นะครับนะ ยุคนี้ยุครู้ทันกันแล้วครับ ทุกคนเสมอภาคทางด้านความคิด นะครับนะ ถึง วัยวุฒิคุณวุฒิเขาสิบ่มีซ้ำท่านนะ ท่านกับว่าท่านเกมเขาดอก นะครับนะเพราะฉะนั้นมีผมคิดว่ามีสิงห์เฒ่าหลายๆคนเลย มีคุณลุงคุณปู่หลายๆท่านนี่อ่านกินแบบนี้นะครับนะ ขอเฟซขอไลน์มาไปเว้าแง่เขาจังสันจังสี่เรื่องสู่สาวแล้วก็ นัดเขาเขามาแน่บ่มาแน่ก็ เลิกติดต่อกันมีนะครับแบบนี้นะผมคิดว่า สิงห์เฒ่าไทยทั้งหลายขอเฟซขอไลน์มาที่นัดเจอกันแบบนี้ไปเว้าในเรื่องลามกนะครับเนาะ แน่นอนแหละครับ ถึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นแฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจที่เข้าใจนะครับ ว่าผมเว้าหยังนะครับนะ แล้วก็ท่านผู้ชมนาใหม่ๆก็อาจจะว่าเข้าใจว่าเว้าเรื่องเล่าหยังนะครับนะคือเว้าเรื่องเล่าของหลักต่างไว้สิงห์เฒ่าไทยอยากฟาดดากสาวลาวนะครับนะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ